มีข่าวประชาสัมพันธ์ ขอเชิญพบกับรายการ ค่าย สุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์นะ ค่ายสุขภาพดี วิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่สอง นะเริ่มออกอากาศวันที่ห้ากันยายน ถึงสองตุลาคม นะห้ากันยายนถึงสองตุลาคม นะเป็นหลักสูตรยี่สิบแปดวัน ค่ายนี้เป็นการประสานพลัง ของทีมงานพี่น้อง จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั้งในและ ต่างประเทศนะร่วมไม้ร่วมมือกันสานพลังกัน นะ ท่านที่สนใจสามารถสมัคร ค่ายผ่านทาง ออนไลน์ที่ เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียว
มาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะพี่น้องเอ้ย
ค่ายหมอเขียวออนไลน์ครั้งที่สองมาแล้วจ้า
สมัครได้หรือกลุ่มไลน์ ต่างๆของแพทย์วิถีธรรม ที่จิตอาสาได้ส่งลิงก์ไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ทางค่าย สุขภาพดีวิถีธรรม ออนไลน์ครั้งที่สองนะวันที่ห้ากันยา ถึงสองตุลาหกสามนี้นะค่ายยี่สิบแปดวันนะเนื้อหาสาระเข้มข้นนะ เนื้อหาสาระเข้มข้น นะสานพลังพี่น้องจิตอาสาทั่วโลกนะ ก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะจิตอาสาทั้งในทั้งต่างประเทศก็จะร่วมด้วยช่วยกันในการถ่ายทอดองค์ความรู้นะที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพของพี่น้องนะให้พี่น้องรับฟังกัน นะก็ท่านที่สนใจ นะสามารถสมัครค่าย ผ่านทางออนไลน์ที่นะ เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียว เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ หมอเขียว ดอท เน็ต นะ หรือกลุ่มไลน์ต่างๆของ แพทย์วิถีธรรมนะ ที่จิตอาสาได้ส่งลิงก์ไปนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ท่านใดที่ได้สมัครก็ จะได้ร่วมบุญกุศลกันนะที่สมบูรณ์ สมัครและก็ภาคเพียรติดตามเนื้อหาสาระกันนะ รวมทั้ง <coughs> ตอบคำถามต่างๆหรือว่าจะได้ตอบแบบสอบถามนะ ของการจะทำค่ายนะประเมินค่าย ก็ได้ ร่วมบุญกุศลกันในเรื่องของ ในการเอาข้อมูลมาทำเป็นเชิงวิชาการ หรือดำเนินงานที่เป็นประโยชน์ต่อไปนะ หรือบางท่านก็อาจจะไม่ได้สมัครแต่ได้ติดตามก็สามารถตอบคำถามได้เหมือนกัน นะตอบ แบบสอบถามต่างๆเพื่อร่วมบุญกุศลกันได้เช่นเดียวกันนะ ท่านใดจะร่วมบุญกุศลกันนะร่วมเรียนรู้กัน จะสมัครก็ยิ่งดีนะเป็นประโยชน์นะเป็นพลังรวมเป็นพลังสันนิธาน ที่จะ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ในเรื่องราวของสุขภาพวิถีธรรมนั้นเป็น เรื่องราวที่ลึกซึ้ง ที่วงการสุขภาพทั่วไปนั้นยังไปไม่ถึง ยังไม่รู้จัก เพราะเป็นความลึกซึ้งมากเป็นภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ที่คนธรรมดาทั่วไปไม่มีทาง ที่จะรู้ได้ ถ้าท่านไม่บอก ถ้าพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ไม่อธิบายให้ได้รู้แล้วจะไม่มีทางรู้ได้เลย เป็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุดในการดับทุกข์ ในการแก้ปัญหา โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทั้งโรคใจทั้งโรคกายทั้งเรื่องร้ายต่างๆเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดเลย ถ้าท่านไม่บอกไว้นี่จะ ไม่มีทางที่จะเข้าใจได้ นะเพราะ คนทั่วไปก็จะใช้วิธีการต่างๆทั่วๆไป ในการดูแลสุขภาพซึ่ง วิธีการทั่วไปนั้น จะเน้นทางวัตถุ ซึ่งก็จะมีฤทธิ์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบเท่านั้น ส่วนจริงๆแล้วอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยเนี่ย มันจะเป็นด้านจิต นะด้านจิตวิญญาณที่ไร้ทุกข์แล้วก็ดีงามแบบพุทธะเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดาถ้า ไร้ทุกข์ชั่วคราวมันไม่ใช่ไร้ทุกข์หรอกระงับทุกข์ชั่วคราว แบบทั่วๆไปมันก็มีผลประมาณนึง มันก็ไม่ยั่งยืน หรือดีงามแบบทั่วไป ที่ไม่ได้มีใจไร้ทุกข์ควบคู่ไปด้วยมันก็ มันก็มีฤทธิ์ประมาณนึง นะ แต่ถ้าใจไร้ทุกข์ใจดีงามอย่างรู้เพียรรู้พัก แบบพุทธะนี่โอ้โห สุดยอดที่สุดเลย อันนี้มีฤทธิ์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย ในการลดโรคภัยไข้เจ็บในการทำร่างกายให้แข็งแรง อันนี้เป็นความรหัสลับสุดขอบฟ้าที่ วงการสุขภาพทั่วไปไม่มีทางจะรู้ได้เลย เพราะวิธีที่จะทำใจไร้ทุกข์ได้นี่ โอ้โหยากมากถ้าไม่ได้เรียน นะทำไม่เป็นเลย นอกจากได้เรียนอย่างถูกตรงแล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติไปเป็นเรื่องๆไปเป็นส่วนๆ ที่จะล้างความชอบชัง สุขทุกข์อยากยึดมั่นถือมั่นออกไป นะในเรื่องนั้นๆชอบที่ได้เสพชังที่ไม่ได้เสพสุขที่ได้เสพทุกข์ที่ไม่ได้เสพเนี่ยมัน โอ้มันจะต้องล้างตัวนี้ออก โดยการพิจารณาไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงของการได้เสพ ของสุขที่ได้เสพ นะความเป็นทุกข์ นะมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลชั่วกับชั่วกันเลยเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์กายเป็นเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวล ต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกันเลย นะพิจารณาไปจนมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันสลายไปเลยไม่มีตัวเราของเราเลย นะอย่างนี้เป็นต้น <coughs> มันจึงจะพ้นทุกข์นั้นไปเป็นลำดับลำดับไปได้ นะเมื่อพ้นทุกข์ได้แล้วเนี่ยไอ้ที่ชั่วก็ตัดไปได้ไอ้ที่ดีก็ทำเข้าไป อาศัยเข้าไปได้ถ้าเราทำได้ ดีไหนที่ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ นะดีไหนที่อาศัยได้ก็อาศัย อาศัยไม่ได้ก็ไม่อาศัย นะ เพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ภาคเพียรทำดีให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ปล่อยให้เป็นไปตามวิบากของแต่ละชีวิต เพราะฉะนั้นใจก็จะไร้ทุกข์ ใจก็จะไร้ทุกข์ อย่างดีเยี่ยมที่สุด เพราะใจไร้ทุกข์นี่แหละสุขที่สุดในโลก ใจเป็นทุกข์ทุกข์ที่สุดในโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์เท่ากับดินทั้งแผ่นดินเลย ใจเป็นทุกข์ เมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บคือทุกข์กายกับเรื่องร้าย นะที่พระพุทธเจ้าตรัสในนขสิกขาสูตร เพราะฉะนั้นเนี่ย การดับทุกข์ใจได้จึงมีประโยชน์ที่สุด ดับทุกข์ได้มากที่สุดเกิดความ ผาสุกได้สูงที่สุด ทุกข์ที่เหลืออยู่ก็จะเท่ากับฝุ่นปลายเล็บเมื่อเทียบกับดินทั้งแผ่นดิน อย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้นการดับทุกข์ใจได้เนี่ยจึงเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดในโลกยอดเยี่ยมที่สุดในโลก นะ ดับทุกข์ดับชั่วได้ มีแต่สุขแท้ๆกับดีแท้ๆไปเป็นลำดับลำดับจนสมบูรณ์เลย นะชีวิตก็ไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์ พลังนั้นจะกลับมาเป็นของเราทั้งหมด สร้างร่างกายให้แข็งแรงดูดสิ่งที่เป็นประโยชน์มาหล่อเลี้ยงร่างกายให้แข็งแรง สลาย โรคสิ่งที่เป็นโทษเป็นทุกข์ออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นะนี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย จะเกิดจากใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ยังรู้เพียรรู้พัก นะส่วน ด้านวัตถุนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ อันนี้ก็เลือกใช้ที่ถูกกัน เมื่อใดก็ตามที่เลือกใช้วัตถุที่ถูกกันไม่ว่าจะเป็นอาหารกายบริหารสมุนไพรวิธีการใดๆ เมื่อเลือกใช้วัตถุกันก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย นะประสิทธิภาพก็จะสูงที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ทีนี้มันก็จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยนี่แหละจะดูด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เข้ามาได้มากที่สุดเพราะพลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อย ได้วัตถุที่ถูกกันก็จะเอามาสมดุลกับชีวิตเรา เอามาเลี้ยงร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคลงไป ถ้าได้วัตถุที่ไม่ถูกกันชีวิตก็จะรู้ตัวได้เร็ว แล้วก็ผลักดันออกไปได้เร็ว จะไม่อันตรายเพราะว่ามีพลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยในคุ้มครองชีวิต เพราะฉะนั้นนี่เป็น วิธีดูแลสุขภาพที่ดีเยี่ยมที่สุด ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ประหยัดที่สุดในโลก ประหยัดว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวเลย <laughs> ทำใจให้ถูกต้องเท่านั้น นะใจให้ถูกกายก็จะถูก วาจาก็จะถูก ประหยัดที่สุดในโลกแต่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก ดีเยี่ยมที่สุดในโลก มีฤทธิ์เร็วที่สุดในโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีฤทธิ์ฉับพลันทันทีเลย ในอาพาธสูตร สูตรที่รักษาโรคให้หายฉับพลันทันที พระพุทธเจ้าก็ตรัสให้ทำสิ่งนี้แหละ นะทำใจไร้ทุกข์ใจดีงามนี่แหละ นะแล้วก็ให้ทำสมดุลร้อนเย็นเข้าไป อันนี้จะมีฤทธิ์ดีเยี่ยมที่สุดในโลก ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ล้างความชอบชัง นะ ความไม่เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งไม่ รู้จัก วิปลาสสี่ ล้างความชอบชังออกล้างวิปลาสสี่ออกด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสตั้งศีลมาลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีไปเป็นลำดับลำดับ พิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสความไม่ท่วงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเรา ความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีจนสลายไปได้ น่าสลายสุขปลอมทุกข์จริงนั้นได้ จนเกิดความพลังผาสุขผ่องใสไร้กังวล ที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก ไม่มีทุกข์เจือเลยตลอดกาล แล้วก็ชั่วก็ไม่ทำอะไรชั่วก็ตัดออกแล้วก็ทำดีที่ทำได้ นะด้วยใจที่เป็นสุขยังรู้เพียรรู้พัก <coughs> แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในผล นะทำใจไร้ทุกข์จากการ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในผล ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จดังใจหมาย ตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตแล้วก็ผ่องใสไร้กังวล นะนี่คือสุดยอดแห่งพลังรักษาโรคที่ดีที่สุดในโลก จากนั้นก็ทำสมดุลร้อนเย็น ทางวัตถุด้านอาหารกายบริหารก็จะตัวเม็ดเลือดด้านจิตใจที่เป็นธรรมะ นี้ก็จะเป็นยาเม็ดเลิศนะยาเม็ดเลิศ นะใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักเป็นยาเม็ดเลิศ ที่มีฤทธิ์มากที่สุดที่วงการสุขภาพส่วนใหญ่ไม่รู้ นะ แล้วก็เม็ดหลักก็คืออาหารกายบริหารด้านวัตถุ อันนี้มีฤทธิ์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะประสิทธิภาพก็จะสูง ที่สุดในด้านวัตถุ ก็ให้มันสมดุล ให้มันสมดุลให้รู้สึกสบาย นะอาหารก็ให้เบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน นะกายบริหารก็ให้รู้สึกสบาย ทั้งด้านใช้กำลัง ในการกายบริหารกับด้าน ดัดกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็น ให้เข้าที่เข้าทางดัดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นให้ยืดหยุ่นแล้วก็ กดลมปราณให้ทะลุทะลวง นะอย่างนี้เป็นต้นกดลมปราณโยคะกายบริหารให้ถูกต้อง นะมีการฝึกลมหายใจร้อนเย็นให้ถูกต้องให้สบาย ทำให้ที่เราสบายอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่คือเม็ดหลัก ถ้าเม็ดเลิศกับเม็ดหลักรวมกันนี่จะมีฤทธิ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวที่สำคัญมาก ทีนี้พอไปใช้เม็ดเสริมเข้ามาเสริม เม็ดเสริมเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ ปกติเขามีฤทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบคราวนี้ฤทธิ์ก็จะเป็นทวีคูณเลยเป็นร้อยพันหมื่นแสนล้านก็ได้ขึ้นไปได้เลย นะอยู่ที่เม็ดเลิศกับเม็ดหลักมีฤทธิ์แค่ไหน นะ นี่คือสัจจะที่สำคัญเม็ดเสริมก็ถ้าเป็นของแพทย์วิถีธรรมเราก็ใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัว ไม่ว่าจะเป็นเม็ดที่หนึ่ง อาหารปรับสมดุล ไม่ใช่สมุนไพรปรับสมดุล นะ ปรับสมดุลร้อนเย็นเม็ดที่สองก็กัวซาขูดพิษขูดลม ระบายพิษทางผิวหนัง นะเม็ดที่สามก็ส่วนล้างลำไส้ใหญ่ด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน เม็ดที่สี่ก็พอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน เอาเม็ดที่สี่แช่มือเท้า ด้วยส่วนที่ไม่สบาย นะแช่มือเท้าด้วยส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน นะเม็ดที่ห้าก็พอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรที่ถูกกัน นะ ก็มีห้าเม็ดหกก็กายบริหารเจ็ดก็อาหารแปดก็ นะธรรมะ <coughs> ใจไร้ทุกข์ใจดีงามเก้าก็รู้เพียรรู้พัก ก็นี่แหละเก้าเม็ดนะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย นะถ้าใช้เม็ดเลิศเม็ดหลักรวมกันแล้วเม็ดเสริมจะมีฤทธิ์เป็นทวีคูณ นะ ส่วนเม็ดเสริม อื่นๆถ้าเรายังไม่หายโรคทำเก้าเม็ดแล้วยังไม่หายโรคก็ใช้เม็ดเสริมอื่นๆที่มีอยู่ในโลกวิธีการทุกวิธีเป็นเม็ดเสริมทั้งหมดที่อยู่ในโลก นะมีฤทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบทั้งนั้น <coughs> นะ แล้วถ้าทำเม็ดเลิศเม็ดหลักเขาก็จะฤทธิ์เขาจะขึ้นเป็นทวีคูณเหมือนกันอันเดียวกันเหมือนกัน นะเพียงแต่อย่างอื่นๆพึ่งตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต้องต้องอาศัยคนอื่นเข้าเท่านั้นเองนะ ถ้าเรามี เม็ดเสริมที่พึ่งตัวเองได้ประหยัดเรียบง่ายก็จะมีฤทธิ์มากที่สุด นะเข้ากับร่างกายได้ดีที่สุด ถ้ายังไม่ดีขึ้น ก็ค่อยหาตัวเสริมตัวอื่นๆที่ถูกกันคือใช้แล้วรู้สึกสบาย เม็ดเสริมก็ไม่ใช่ว่าจะไปใช้ทุกอันหรอก เราก็เลือกเอาอะไรที่สบายแล้วก็เอาตัวนั้นไม่สบายก็ไม่เอาตัวนั้น ตามหลัก ดูแลสุขภาพ ให้หายโรคได้เร็ว ที่พระพุทธเจ้าตรัสในคิลานสูตรอุปถากสูตรอนายุสสูตร นี่คือสุดยอดที่วิธีการที่จะทำให้แข็งแรงอายุยืน นะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ นะท่านตรัสเอาไว้หลายสูตรนะสังคีติสูตรอาพาธสูตร นะกักกจูปมสูตรจุลกัมมวิภังคสูตร นะธรรมจักรปวัตนสูตรอย่างนี้เป็นต้นนะ มีหลายสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ ผู้ใดตีแตกผู้ใดเข้าใจก็สามารถที่จะ เอามาใช้ให้ชีวิตตัวเองนั้น หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้เร็ว นะ สรุปแล้วถ้าจะดูแลสุขภาพจริงๆก็ทำสองส่วน ส่วนหนึ่งคือใจไร้ทุกข์ใจดีงาม อย่างรู้เพียรรู้พักส่วนหนึ่งก็ด้านวัตถุให้ทำสมดุลร้อนเย็น นะควบคู่กันไป ไม่ว่าจะเป็นอาหารกายบริหารหรือวิธีการต่างๆก็จะมีฤทธิ์สูงสุดในการดูแลสุขภาพ แต่ถ้าเราไม่ทำเม็ดเลือดเม็ดหลักไว้ นะ ไม่ทำเม็ดเลือดเม็ดหลักคือใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักอาหารกายบริหารถ้าไม่ทำสิ่งเหล่านี้ไว้ตัวเสริมใดๆที่มันถูกกัน มันจะไม่มีประสิทธิภาพไปเรื่อยๆลดประสิทธิภาพไปเรื่อยๆจนหมดประสิทธิภาพแล้วก็ตีกลับเป็น ร้ายในที่สุดมีโรคแทรกซ้อนในที่สุดทุกวิธีจะเป็นเช่นนั้น ในโลกใบนี้อื่นจากนี้ไม่มีจะเป็นเช่นนั้นหมดในที่สุดก็จะเป็นเช่นนั้น พระผู้ที่ไม่รู้ความลับอันนี้ก็จะไปจมอยู่กับ โดยเฉพาะจะไปจมอยู่กับเม็ดเสริมที่มีอยู่ในโลกใบนี้ จะของแผนใดก็ตามจะของพวทเรียกของแผนใดในโลก ถ้าเราไปจมอยู่กับอันนั้นโดยไม่เอาเม็ดหลักเม็ดเลิศเนี่ย รับรองสุดท้ายพ่ายแพ้ทั้งนั้นเลยสุดท้ายก็จะพ่ายแพ้เหมือนวงการสุขภาพทั่วโลกที่พ่ายแพ้อยู่ตอนนี้ พ่ายแพ้ในการดูแลสุขภาพทั่วโลกเลยสำเร็จบ้างเป็นบางครั้งบางคราว นานเข้าก็พ่ายแพ้ นานเข้าก็จะพ่ายแพ้ เพราะเขาไป ให้ความสำคัญกับ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ซึ่งบางครั้งถ้าจังหวะกุศลออกฤทธิ์ หรือจังหวะที่คนนั้นนะใจไร้ทุกข์ชั่วคราวใจใจระงับทุกข์ชั่วคราว สบายใจชั่วคราวมีกำลังใจชั่วคราวหรือมั่นใจในวิธีการรักษานั้นนะชั่วคราว นะ หรือมีกุศลหนุน เวลาไปใช้ตัวเสริมนะมันก็หายฟับเลยดีขึ้นอย่างเร็วเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ หายฟับเลยก็ได้ดีขึ้นอย่างมากก็ได้ก็นึกว่ามันดีที่สุดเพราะว่าวัตถุนั้น ไม่ใช่ไม่มีวัตถุใดๆดีเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก <coughs> นะ ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาบวกลบ นะ มันส่วนใหญ่มันไม่เกินนั่นหรอก นะ หรือไอ้ที่อันตราย ก็จะประมาณนั้นนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนั่นแหละนะแต่สะสมไปเรื่อยๆมันก็เยอะแต่ถ้ามันยกเว้นวัตถุที่อันตรายมากๆนะใส่เข้าไปแป๊บเดียวตายเลยอันนั้นก็เป็นพิษที่แรงอยู่แล้ว เพราะนั้นวัตถุที่เป็นพิษแรงอยู่แล้วมันก็เข้าใจง่ายๆอยู่แล้วไม่ต้องไปรู้อะไรซับซ้อนหรอกไอ้นั่นน่ะ อะไรเป็นพิษแรงๆมันก็ตายเร็วอยู่แล้ว <laughs> มันก็ฤทธิ์ตามนั่นแหละตามตายเร็วนั่นแหละ แต่ถ้าวัตถุทั่วๆไปที่ชีวิตสามสิบที่ชีวิตสัมผัสสัมพันธ์อยู่เนี่ย นะมันจะมีฤทธิ์ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ นะบางทีก็ยี่สิบ สิบห้า หนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะบางทีไม่มีฤทธิ์เลยก็มี นะก็ว่ากันไป นะ เพราะฉะนั้นวัตถุ คนส่วนใหญ่ในโลก ที่ดูแลสุขภาพอยู่ตอนนี้ก็จะมาจมกับตัวนี้แหละมาจมกับ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนี่แหละ สุดท้ายจึงภาพรวมจึงประสบความล้มเหลวทั่วโลก จะถูกกันก็รักษาโรคได้ชั่วคราวจากนั้นก็ไม่ดีขึ้น แล้วก็แย่ตีกลับเป็นร้ายเพราะอะไรเพราะกิเลสที่ไม่ได้ล้าง ตัวชอบชังสุขทุกข์อยากยึดมั่นถือมั่น กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไป หมดไปก็ทุกข์ กลัวจะไม่ได้มาไอ้ตัวนี้มันจะเพิ่มความกลัวเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มความกลัวไปเรื่อยๆเพราะเรามีสิ่งนี้ไปเรื่อยๆความกลัวกังวล ว่าจะไม่ได้ตามที่อยากมันจะมากขึ้น ที่ชอบที่สุขก็อยากได้มาที่ชังที่ทุกข์ก็อยากเอาออกไปก็กลัวไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไป หมดไปก็ทุกข์แล้วก็อยากได้ใหม่อีก อยู่อย่างเงี้ยกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากอีกมันก็เพิ่มความกลัว ตั้งไม่รู้กี่เรื่องเข้าไป พอความกลัวโหมกระหน่ำมามากๆก็ทุกข์ ใจ ทุกข์ใจชีวิตต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออก น่าเสียพลังไปตอบสนองความอยาก เสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ใจออกโอ้โหร่างกายเจ็บป่วยเลย ยิ่งได้ตัวที่เป็นพิษเข้าไปด้วยก็ป่วยเข้าไปอีกเลย อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม แตกตัวไปอยากได้สารพัดเรื่องโอ้โหเป็นทุกข์ต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ เป็นวิบากร้าย ต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ ชีวิตก็ต้องมากลัวเรื่องร้ายที่เข้ามาในชีวิตอีก มันยังเข้าไม่เข้ามาก็กลัวเข้ามาก็ทุกข์ กลัวมันจะไม่ออกไป ทุกข์ทรมานมันออกไปแล้วก็กลัวจะกลับเข้ามาเห็นไหมมันทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลย ก็เกิดภัยต่อชีวิต ก็งานสุขภาพดีก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ ถ้าไม่ลดกิเลส งานสุขภาพดีไม่มีทางสำเร็จได้ ถ้าไม่ลดกิเลส เราได้พิสูจน์ความจริงอันนี้มาอาจารย์พาผู้คนลดกิเลสทำสมดุลร้อนเย็น ลดกิเลสทำความดี ทำสมดุลร้อนเย็น โอ้โหกว่า สามแสน ท่าน ที่มีสุขภาพดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้น อย่างมหัศจรรย์ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ในโลก ที่อาจารย์และทีมแพทย์วิถีธรรมได้พิสูจน์ตามพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าจับหลักนี้ได้ในการดูแลสุขภาพจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดจะดูแลสุขภาพก็ต้องจับหลักการนี้ให้ดีปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วเราก็จะมีสุขภาพ ที่ดีที่สุด เท่าที่มันจะเป็นไปได้ได้โดยเฉพาะสุขภาพใจดีที่สุดเลย สุขตลอดกาล สุขสบายใจไร้กังวลตลอดกาล นะดีที่สุดเลยร่างกายก็จะแข็งแรงได้มากที่สุดโรคจะลดลงได้มากที่สุด สิ่งดีจะเกิดขึ้นได้มากที่สุดสิ่งร้ายจะลดลงได้มากที่สุดนะเมื่อเราปฏิบัติได้ถูกตรง นะ อ้าวมีคำถามมานะมีคำถามมาทางนู้นก็เตรียมนะทางบ้านก็เตรียม ตอนนี้มีหนึ่งคำถามอยู่ในมือ